สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับมานี่ใกล้ๆหนูชื่ออะไร
ชื่อกล้วยครับ
ฮะ
ชื่อกล้วยครับ
อ่าเดี๋ยวพี่มีเรื่องจะคุยด้วย จะไปไหนก่อน
ไปชงโอวัลตินครับ
อ่าใช่ไอพี่แก้วหนึ่งนะ โอเค ไปไปไป
กาแฟใช่ไหม
พี่เอาโอวัลตินเหมือนกัน พี่ไม่กินกาแฟ นี่ครับ เด็กคนนี้ไม่ธรรมดานะครับ เอฟ ซี แลนไม่เล่าคุณ น่ารักมากนะครับ ตั้งแต่เอ็มถ่ายคลิปเอ่ออยู่ข้างโบสถ์นะครับ น้องเขาชงกาแฟไปให้แม่ค้านะครับ น้องเขาชงกาแฟไปให้แม่ค้าอยู่ตรงไอ้ที่สวนสนุกนะครับ หน้าโบสถ์แล้วก็เอาน้ำเปล่าไปให้นะครับ เดี๋ยวจะเปิดใจน้องเขาสักหน่อยนะครับ เปิดใจน้องเขาสักหน่อย ตอนนี้ไปเอากาแฟอยู่นะครับ ไปไปชงโอวัลตินอยู่ เดี๋ยวจะคุยมีเรื่องที่จะคุยด้วยกับน้องกล้วยนะครับ น้องกล้วยเด็กคนนี้ไม่ธรรมดานะครับ เอฟ ซี เด็กคนนี้ไม่ธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดใจกัน เรื่องสำคัญนะครับ เรื่องสำคัญ มารอลุ้นกันนะครับ รอลุ้นกันว่า จ่าเอ็มจะถามอะไรน้องนะครับ จะถามอะไรน้องกล้วยนะครับ เป็นนักเรียนนะครับ นักเรียนน่าจะป หกเนาะป หก อยู่บ้านนี่นะครับ บ้านโนนสูงเนี่ย วัดพลสว่างนะ บ้านโนนสูง สถานการณ์ล่าสุดนะครับสถานการณ์ล่าสุดลุงกับป้ากับทีม YouTube ก็ยังอยู่ในโบสถ์นะครับ ในศาลาในศาลาขอพิษอยู่ในศาลานะครับ ก็ยังสวดมนต์อย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ก็อัปเดตไปแล้วนะครับหนึ่งคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวรอน้องกล้วยนะครับ เดี๋ยวจะพูดคุยกับน้องกล้วยนิดนึงนะครับ มีเรื่องที่จะถามนะครับ เปิดใจน้องกล้วยนะครับ เด็กคนนี้ไม่ธรรมดาครับ บอกเลยนะครับ เอฟ ซี น่ารักนิสัยดีมากนะครับ เข้าตาเลยนะครับ เห็นตั้งแต่อยู่หน้าโบสถ์แล้ว เข้าตานะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันหน่อย คุยกันหน่อย คุยกันนิดนึงนะครับ ดึกแล้วเนาะ แต่ว่าน้องยังไม่กลับบ้านนะครับ สองทุ่มสี่สิบแล้ว น้องยังไม่กลับบ้าน เดี๋ยวเรามาถามหน่อยว่าอยู่กับใคร กินนอนยังไง อยู่บ้านไหนนะครับ หลายเรื่องนะครับ หลายประเด็นนะครับ เอฟ ซี รอติดตามนะครับผม ตอนนี้ให้น้องไปชงกาแฟก่อน ไม่ใช่ชงไอโอวัลตินนะครับ ชงโอวัลตินมาให้ก่อนนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆไปนะครับ รอบดึก ทีมงาน YouTube เรานะครับ ก็อยู่เมาะๆแม่ๆนะครับ แต่ละท่านเดี๋ยวเรารอฟังนะครับ ความรู้สึกนะครับ ความรู้สึกจากใจนะครับของน้องกล้วย จะเป็นอย่างไรนะครับ ที่มีต่อลุงพลป้าแตนนะครับ ที่มานำกฐินนะครับ มาลงที่วัดพลสว่างนะครับ เดี๋ยวจะถามน้องนะครับ ว่ามีความรู้สึกแบบไหนนะมามาแล้วมาแล้วคุณ เอฟ ซี มาแล้วคุณมาแล้วมาแล้วโอ้มาแล้วมา เอฟ ซี มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ไวแท้วะ เดี๋ยวเราเปิดแฟลชก่อน โอ้ไวมาก ได้ชงได้อะไรไหมเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวก็ยีมานั่งก่อน ยีมานั่งก่อน เด็กสร้างเด็กสร้าง เปิดใจหน่อยเปิดใจหน่อย วิววิววิว อ่ะ นั่งกับพี่เลย เอามามามานั่งหันหันหลังไปทางนี้เอามาตั้งตรงนี้เอาเก้าอี้มาตั้งตรงนี้ เออจะได้เห็นศาลาด้วย หนูหันหน้ามานี่เออ กินก่อนกินก่อนกินก่อน
มันร้อนอ่ะ
เป่าก่อนตัว คนหน่อยคนหน่อยแล้วมันจะไม่เข้มข้นนะถ้าไม่คนนะนี่นะขอบคุณน้องกล้วยนะครับผม ที่ชงมาฝากหนึ่งแก้วนะครับนี่ผมบอกแล้วเด็กคนนี้ไม่ธรรมดา เด็กคนนี้ไม่ธรรมดานะครับ น่ารักมาก พี่เห็นตั้งแต่หนูเอา กาแฟไปให้ แม่ร้านค้าแล้ว ชิมหน่อยอ่ะชิมหน่อยชิมหน่อย ใส่อะไรไหมเนี่ย ใส่ยานอนหลับไหมเนี่ย
เออไม่ครับ
<laughs> ฮะ
ไม่ครับ
<laughs> นึกว่าใส่ยานอนหลับ อ่าเดี๋ยวพี่ถามความรู้สึกหน่อย ไอ้ถามประวัติก่อนถามประวัติก่อน อยู่บ้านไหนเนี่ย
บ้านโนนสูงครับ
บ้านนี่ป่ะ
ครับ
อยู่ปอไหนล่ะ
ปห้าครับ
เอ้า เมื่อกี้พี่ถามมัน ผู้หญิงคนนี้ปหกอ๋อเป็นรุ่นพี่เหรอ ผู้หญิงคนเสื้อน้ำเงินอ่ะ
เขา เขาบอกผมเหรอ
เขาบอกปหก หรือว่าเขาโกหก
ตามจริงผมปหกแต่ว่าผมไม่มีใบเกรด ผมก็เลยได้อยู่ปห้า
ฮะ สามชั้น
ครับ
เกรดดีไหม ไม่ต้องอายไม่ต้องอาย
ไม่ไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยดีแต่ว่าไม่สอบตก
ครับ
เขาเรียกเอาตัวรอดได้เอาตัวรอดได้ โรงเรียนนี่บอกข้างๆวัดนี่บอกอืม พี่เคยหลงเข้าไปครั้งหนึ่ง มาครั้งแรกหลงเข้าไปในโรงเรียนนั้น เฮ้ย ร้านค้าบ่ โอ้เฮฮาเลยวะเอาต่อต่อต่อ อยู่กับใครอยู่บ้าน
อยู่กับพ่อกับแม่ครับ
ทำไมยังไม่เข้าบ้านเนี่ยดึกดึกดื่นดื่นแล้ว
เป็น เด็กวัดครับ
อ๋อเป็นเด็กวัด โอ้โหเป็นเด็กวัด นิสัยดีมากอยู่กับพระอาจารย์เหรอ
ครับ
เอาแล้วพ่อกับแม่ล่ะ
พ่อกับแม่ก็อยู่บ้านกับน้องครับ
เอาแต่หนูไม่นอนบ้าน
บางวันครับ บางวันก็นอนวัดครับ
อ๋อ
เพราะถ้าปู่เป็นหวัด ผมก็นอนกับปู่ครับ
อ๋อปู่มาบวชอยู่นี่
ครับ
อืม อยู่ไกลไหมบ้านอยู่ไกลไหม
ไม่
นี่นะโอ้เป็นเด็กดีเด็กขยันมาก ตอนเช้าไปบิณฑบาตกับปู่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
เดินตามหลังเลยนะ โอ้สุดยอดมาก นี่นะ เอฟ ซี นะฝากเป็นกำลังใจให้น้องกล้วยนะครับฝากกดไลค์ คนละหนึ่งไลค์นะครับแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ อ้าวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะถาม ความรู้สึก คิดเห็นอย่างไรมีความคิดเห็นอย่างไรที่ลุงพลป้าแตนนำกฐินมาที่วัดโพนสว่างมาสร้าง โบสถ์นี้ให้เสร็จ สมบูรณ์ ตอบตอบแบบความคิดของตัวเองอะ ดีใจหรืออะไรยังไง
คิดไม่ออก
<laughs> ดีใจไหมดีใจไหม
ดีใจครับ
เคยเห็นลุงพลป้าแตนไหม
ไม่ครับ
เคยเห็นในข่าวในไหนไหม
ไม่
ไม่ค่อยได้ดูข่าวเนาะ
ครับ
เพิ่งเคยเห็นตัวจริงเป็นยังไงเห็นตัวจริงแล้ว
ครับ หล่อครับ
ฮะ
หล่อครับ
ไอ้มองกล้องเลยสิ ครับ
หล่อครับ
โอ้โหลุงพลเหรอ เขินเนาะ ป้าแตนล่ะ
ผมไม่เห็นอ่ะ
เอ้ายังไม่เห็นป้าแตน
ครับ
โอ้ไปอยู่ไหนมา ตอนกลางวันอยู่ไหนไปอยู่ไหนมา
วิ่งเอาของไปให้ปู่ครับ
ตอนขึ้นร้องเพลงไม่ได้ดูเหรอ โอ้โหป้าแตนกับลุงพลขึ้นร้องเพลงไงตอนกลางวันอ่ะ อ๋อแต่ไม่เห็นเนาะเห็นแต่ลุงพลเนาะ อ๋อ น้องก็รู้สึกดีใจนะครับดีใจเนาะ ที่ลุงกับป้ามาช่วย ทำบุญนะครับนำเป็นสะพานบุญ นำต้นกฐินนะครับมาถวายที่วัดโพนสว่างนะครับนี่ก็เป็น ความรู้สึกเล็กๆน้อยๆนะครับจากน้องกล้วยนะครับสรุปแล้วอยู่ป ห้า หรือป หก
ปห้าครับ
ป ห้า ขึ้นป หก
ครับ
อืมก็เป็นกำลังใจให้น้องนะครับ ตั้งใจเรียนนะ
ครับ
เรียนหนังสือเก่งๆจะได้ เป็นเจ้าเป็นนายอยากเป็นอะไรอนาคต
ตำรวจครับ
อยากเป็นตำรวจโอ้โหรู้ไหมพี่เป็นอะไรเนี่ย
ครับ เป็นไร
เห็นทรงผมไหม
ไม่เห็น ทหาร <laughs>
อ้าวทำไมรู้ มามาพี่พาไปดูเสื้อพี่ มานี่มานี่ ตอบถูกแล้วเนี่ย ตอบถูกแล้วเนี่ย ทำไมรู้อะ
ผมเคยเคยเห็นครับ
ฮะ
เคยเห็นครับ
เคยเห็นพี่ ฮะ
ไม่ใช่หมายถึงเคยเห็นทหาร
อ๋อ ก็เลยเดา
ครับ
โอ้โห เดาถูกด้วย โห น่ารักมากนะครับ ก็ ขอให้เรียนหนังสือเก่งๆนะ ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของพ่อของแม่ เอ้ย เดี๋ยว อันนี้อะไรพี่
<laughs>
ใส่เนี่ย
มันเอาพี่เขาให้มา
อืม โอเค น้องกล้วย ขอบคุณมาก แล้วจะไปไหนต่อเนี่ย
ไปหาพี่เขาครับ
โอเคครับ ดูแลตัวเองด้วยนะ ดูแลพ่อกับแม่ ดูแลคุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยายด้วย เป็นเด็กดีของสังคมนะ
ครับ
จ่าเอ็มเป็นกำลังใจให้นะครับ มีอะไรก็มาปรึกษาพี่นะ ถ้าพี่อยู่นี่นะ ถ้าเห็นพี่เห็นอะไร พรุ่งนี้พี่อยู่อีกวันหนึ่ง โอเคครับผม ฝาก เอฟ ซี นะครับ เป็นกำลังใจให้น้องกล้วยนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับนะ
สวัสดีครับ
โอ้ ไหว้สวยด้วย ว่าเป็นนายกเศรษฐา